สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับรายการ BLS Tip แนะนำเคล็ดลับการลงทุนแบบสั้นๆสำหรับนักลงทุนใช่ไหมคุณแพท
ครับผม ตุ๊บ
ครับผมวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อเรื่อง DPS คืออะไรคุณแพท
อ่า คือเงินปันผลต่อหุ้นหรือ dividend per share นะครับ อันนี้คือหลายคนอยากหาในตลาดหุ้นคุณเน็ต คือ
ครับ
วันเนี้ยเดี๋ยวเนี้ยเราไปฝากเงินเนี่ยมันน้อยมากๆเลยนะครับ คนก็ถามผมว่า เอ๊ะ อยากจะรู้จะรู้ได้ไงว่าบริษัทเนี้ยมีเงินปันผลแบบเยอะหรือไม่เยอะนะครับ ก็ดูตรงๆเลย dividend per share นะครับซึ่งบอกเป็นเงินบาทเลยนะครับ
ใช่ครับ
เช่นซื้อหุ้นไปกี่บาทเนี่ย dividend per share ก็จะบอกว่าตัวเนี้ยเวลาปันผลปันผลกี่บาท ซึ่งดูง่ายมากเลยเนาะ
เราจะได้กี่บาทใช่เพราะฉะนั้นเวลาคุณซื้อหุ้นหนึ่งหุ้นเนี่ยความหมายของคุณเนี่ยคุณคือจะได้ปันผลถูกไหมคุณเป็นเจ้าของก็ต้องได้ปันผลเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะดูค่า DPS เนี่ยเขาก็จะเอาผลรวมของเงินปันผลทั้งปีมาหารจำนวนหุ้นที่มีในบริษัทออกมาเป็น DPS นะครับหรือ Dividend per share นั่นเองนะครับ
ครับ
อย่างที่เรายกตัวอย่างเนี่ยก็เอาปันผลทั้งหมดนะครับบางบริษัทนี่มีปันผลพิเศษด้วยใช่ไหมคุณแพท
ครับ
จับรวมกันเลยนะปันผลรอบปีบวกปันผลพิเศษหารด้วยจำนวนหุ้นที่มีแบบนี้เราก็จะพอรู้ว่าเอ้ยบริษัทนี้ปันผลปีละ ศูนย์จุดสี่ อ่า ศูนย์จุดสี่สิบ สี่สิบ สตางค์ต่อหุ้นนะครับต่อปีเราก็มาคำนวณได้แล้วว่าเอ้ยอนาคตเนี่ยมันจะได้ปันผลกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเราซื้อหุ้นตัวนี้ใช่ไหม
อ่ะเอางี้
นะครับ
เอาตัวอย่างจริงเลยคุณเน็ต ก็ยิ่ง DPS Dividend per share ยิ่งเยอะก็ยิ่งดีนะครับ หลายคนถามว่ามันมีด้วยเหรอ พี่แพทจะไปหาที่ไหน บอกง่ายมากเลย
<laughs>
เอายกตัวอย่างเลย เอา เอาหุ้นธนาคารแล้วกัน คือตอนนี้ถ้าเป็นธนาคารเนี่ยจะปันผลค่อนข้างดีหน่อยนะ กลุ่มธนาคาร
ค่อนข้างสูงนะ
นะครับ โดยเฉพาะธนาคารเล็กๆหน่อยเนี่ย ก็จะปันผลยิ่งดีเลยนะครับ เรายกตัวอย่างให้ดูเลยคุณเน็ตนะฮะ
ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นลูกค้าของหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับสามารถล็อกอินเข้าไปที่เว็บไซต์ของหลักทรัพย์บัวหลวงแล้วก็กดไปที่เมนู Stock Signal ได้เลยแต่ถ้าเกิดไม่มีบัญชีทำยังไงคุณแพท
ก็เปิดบัญชีสิครับ <laughs>
สามารถเปิดบัญชีได้นะผ่านออนไลน์ก็ได้นะครับ
เปิดฟรีเปิดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
เปิดฟรี และเข้ามาลองเล่นดูก่อนใช่ไหมเครื่องไม้เครื่องมือของเรา
เอาแน่นอน
นะครับ
เครื่องมือเราเรียกว่าครบที่สุดแล้วล่ะนะครับในตลาด
ใช่ใช่ครับอ่ะกดไปที่เมนู Stock Signal เลือกเมนู Summary อย่างนี้นะครับสามารถเปิดผ่าน Streaming ก็ได้นะครับเมนู Stock Signal ของเรามีบริษัทหนึ่งวันนี้เมื่อกี้ทำการบ้านกันนะ
ทิสโก้
ชื่อ Tisco Bank
ธนาคาร อ่า ทิสโก้แบงก์
อ่ะราคาปัจจุบันอยู่สักประมาณแปดสิบอ่ะแปดสิบ เก้าสิบกลมๆคุณแพท
อ่าครับ
ทีนี้เรามาดูปันผลต่อหุ้น
เลื่อนลงมา เลื่อนลงมานะครับ
เลื่อนลงมานี่นี่ตรงหัวข้อชื่อว่า
อ่า
dividend ตรงนี้นะครับ
แล้วมาดูที่
เราก็เจอคำว่า dividend per share นี่นี่
อ่า คือพูดง่ายๆเราไม่ต้องมานั่งคำนวณเองคุณเนทถูกไหมเมื่อกี้เมื่อกี้ส่งสูตรอะไรไม่ให้ดูเฉยๆนะครับ
ใช่ครับ
แต่เวลาเรามีโปรแกรมจริงเนี่ย
ให้ดูที่มา
คุณเปิดมาเลื่อนลงมาปั๊บก็จะเห็นเลย เมื่อกี้ราคาหุ้นประมาณ เก้าสิบบาท ปันผลเท่ากี่บาทนะครับ
เก้าสิบบาท นี่ ปีอย่างปีนี้นี่ล่าสุดก็ให้ประมาณหกบาทสามสิบสตางค์
หกบาทสามสิบ
ปีก่อนนี่ให้เจ็ดบาทนะ
ก็เทียบ
ปีสองพันยี่สิบ
เออ
เนี่ย มีโควิดนะ แต่ให้ปันผลเจ็ดบาทนะ
อ่า ก็
อ่า
เยอะไหมอ่ะ ก็คือพูดง่ายๆหุ้น หุ้นไม่ถึง หุ้น เก้าสิบ บาทอ่ะให้
ใช่
เจ็ด บาทอย่างเงี้ย แปลว่ามันให้ตั้ง หก หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ เพราะฉะนั้น
อ่ะคุณ ครับ
สิ่งที่เราจะดูกันต่อใช่ไหมคุณแพท ก็คือดู DPS แล้วเนี่ยต้องเทียบว่าคุณซื้อหุ้นตัวนี้เนี่ย มันจะได้ปันผลเท่าไหร่ ถูกไหมกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสิ่งที่เราจะรู้จักกันเราเรียกว่า dividend yield ก็คือเอา
อืม
dividend per share เนี่ยมาเปรียบเทียบกับเขาเรียกว่าราคาหุ้นที่คุณซื้อ
อ่า
อย่างเมื่อกี้คุณแพทบอก
จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์
ใช่
นะครับ
อย่างเมื่อกี้คุณแพทบอกว่าถ้าเกิด dividend ให้ประมาณสักหกบาท แล้วก็ราคาหุ้นที่คุณซื้อต่อหนึ่งหุ้น
ครับ
เก้าสิบบาทใช่ไหม จับหารกันแล้วก็คูณร้อยออกมานะครับ
อ่า ก็เอาเมื่อกี้เอาหก หกบาทกว่าๆตั้งหารด้วยราคาหุ้น
ใช่ครับ
เก้าสิบ บาท แล้วไปคูณด้วย หนึ่งร้อย เราก็จะรู้คร่าวๆเลยว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้เทียบกับอะไร เทียบกับสมมติคุณไปฝากธนาคารเงี้ย ธนาคารก็บอกว่า อ่ะ สมมติวันนี้ให้เงินฝากให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดอันเนี้ย
อืม
ถ้าเป็นของ Tisco Bank เนี่ย ถ้าคุณมาซื้อหุ้น Tisco เลยเนี่ย ณ ราคาปัจจุบันคุณเน็ตได้กี่เปอร์เซ็นต์ เขาคำนวณให้แล้ว
ได้ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆอ่านะครับ
อ่านะครับ ซึ่งโปรแกรมเราก็คำนวณให้เรียบร้อยเนาะ นะครับ
ใช่ครับ โปรแกรมเราก็จะคำนวณให้เสร็จสรรพแบบนี้คุณแพท อีกบรรทัดหนึ่งก็คือตัวนี้เลยครับ เราเรียกว่า dividend yield ได้ประมาณ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้โห หาได้ที่ไหนคุณเน็ต
ปีที่แล้วให้แปดนะ
ถูกไหม เออ นะครับ ไม่แค่ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ก็หรูแล้ว อ่ะ ถูกไหม คือปัจจุบันลง
เยอะมากนะ
เออ หาที่ไหน หาได้ที่ไหนนะฮะ ก็ต้องตอบง่ายๆว่าหาที่ตลาดหุ้นนะครับ
ในสถานการณ์โควิดด้วยนะ ใช่ไหม
ถูกต้อง
นะครับ เพราะฉะนั้นการที่มี dividend yield เนี่ย ก็จะทำให้คุณเขาเรียกว่ามั่นใจได้นะว่าได้รับผลตอบแทนในรูปของเงินปันผลออกมาเป็นประจำนะ สามารถดูย้อนหลังได้ว่าฉันควรจะได้เท่าไหร่นะครับ
ครับ
ถ้าอยากสกรีนปันผลทำได้ไหมคุณแพท
ทำได้ ทำได้ เราก็เข้าไปสกรีนหาเงินปันผล
ก็สำหรับใครที่ใช้ Stock Signal ได้นะครับ ก็คลิกไปที่ Fundamental แบบนี้ เลือก Add ขึ้นมาเพิ่มเติม เลือกปันผลนะ ก็คือ Dividend Yield แบบนี้ขึ้นมา
อ่า
เอากี่เปอร์เซ็นต์ดีคุณแพท
เอาถ้า โอ้โห สี่เปอร์เซ็นต์ ก็หรูแล้ว
สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ใส่ไปอย่างนี้ครับ สี่เปอร์เซ็นต์ นี่
อ่า เราค่อยมาคัดอีกทีหนึ่ง ถูกไหม
ใช่ แล้วเราก็ค่อยมาคัดว่า เอ้ย มีบริษัทไหนบ้างที่ปันผลเกิน สี่เปอร์เซ็นต์ ราคายัง พี อี ถูกๆหน่อยนะครับ อยู่ในโซนนี้นะครับ หรือ พี บี บี ยังถูกๆหน่อย ก็สามารถคัดได้ผ่านตัว Stock Signal ของเรานะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็น Trade Master ล่ะ เราสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ คลิกเข้าไปที่ Fundamental อ่า ตัว Strategy Builder ของเราเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกไปที่นี่ปันผล Fundamental ปันผล อ่า เอาสักกี่เปอร์เซ็นต์
อ่ะ
สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะ
อ่ะ สี่เปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ
ก็สกรีนขึ้นมาแบบนี้
เอาทั้งเซตเลยนะครับ
แต่
เซตร้อยอาจจะน้อยไปนะครับ
ใช่ อ่ะงั้นเปลี่ยนเป็นเซตให้คุณแพทนะ แบบนี้ confirm
อ่า
เอาอันนี้ออกหน่อย volume ออกหน่อย ไม่สนใจแล้ว เอาทุกตัวเลย
นะครับ
แล้วก็นี่ครับ ปันผลนะ ซอสดูนะ บางบริษัทนี่ให้เยอะนะ ให้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็มีนะ นะครับ
อ่าอ่า
อันนี้อย่าง แจ๊ส ไอ เอฟ ก็จะเป็นกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานก็ให้ สิบ นะ
ครับ
นะครับ บางตัวมี แปด มี เก้า นะ ก็ไปคัดเลือกเป็นรายตัวใช่ไหมคุณแพท
ใช่ใช่
เป็นตัวตัวอีกทีหนึ่ง
หรือจะดูแบบของ
นะครับ
เอ็ม เอ ไอ ก็ได้นะนะครับ
อ่ะ
เปลี่ยน Universe นะครับก็หาหุ้น
อ่ะเปลี่ยนเป็น เอ็มไอให้ดูอ่ะ อยากรู้ เอ็ม เอ ไอ มีหุ้นเล็กๆ ใครปันผลสูงบ้าง
อ่า
อ่ะ นี่ ก็มีโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ
เนี่ยเซอร์ไพรส์หลายคนไม่คิดว่าเฮ้ยจะมีหุ้นที่ปันผลเยอะๆนะจริงๆมันมีนะนะครับเพียงแต่ว่าเวลาส่วนใหญ่ดูเราก็จะไปดูหุ้นแค่แบบ เซ็ต ห้าสิบ หุ้นที่คนเขาเหมือน
หุ้นขนาดใหญ่
เออขนาดใหญ่ซึ่งพวกนั้นน่ะปันผลไม่เยอะหรอกนะครับอืม
ครับผม ก็อันนี้เป็นวิธีการสกรีนแบบง่ายๆนะครับ ทีละข้อมูลนะ เอามาให้ทุกท่านเนี่ยรู้จักกันใช่ไหมคุณแพท
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นต้องติดตามแล้วว่าตอนหน้าของพวกเราเนี่ยจะมีเขาเรียกว่า financial indicator อะไรอีก ที่เอามาฝากท่านผู้ชมใน BLS Tips ของเราต้องติดตามที่ YouTube Bualuang Sec ของพวกเราใช่ไหมคุณแพท
ครับ
นะครับ งั้นวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับเจอกันครับ
อย่าลืมติดตามข่าวสารของพวกเราได้ที่
Follow Facebook Twitter Subscribe YouTube หรือ Scan Me แล้วพบกันนะครับ